สวัสดีครับทุกคนเกม Morning Moon Village นะครับ ตอนนี้แพท 0.3.0 นะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวแผนที่ทางขวามือนะครับ นี่นะครับ Pine Valley นะครับ ก็ หุบเขาต้นสนนะครับ นี่ครับจุดแรกลงมาเลยก็จะเจอมีสิทธิ์เจอกระรอกนะครับหนึ่งตัววิ่งไปวิ่งมา บางทีก็ต้อง ยืนนิ่งๆดูสักพักนะครับ เราจะเห็นว่ามันพิเศษนะมันถือลูกสนอยู่นะ ถ้าเราตีเลยได้ลูกสนด้วย ครับได้หนัง2แล้วก็เก็บลูกสนนะครับ อีกแบบก็คือลูกสนมันจะห้อยอยู่ข้างๆต้นไม้นะ เดินลงมาข้างล่างก็มีสิทธิ์เจอกระรอกตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะวิ่งไปวิ่งมาแถวนี้ ซึ่งตานี้ไม่มีนะ ส่วนในนี้ มันจะมีหีบสมบัตินะครับ ถ้ามีนะ โอเค รอบนี้ไม่มีหีบครับ เขามีการปรับต้นไม้ใหม่นะครับ ไม่ให้มันแน่นเกินไป คือขยายพื้นที่ของแต่ละต้น อย่างเงี้ยเราเห็นว่างๆเนี่ย เราเดินลอดไม่ได้นะ เพราะว่าพื้นที่แต่ละต้นมันกว้างนะ มันชนกันอยู่ เราต้องฟันอย่างน้อย ถ้าโชคดีก็1ต้นน่ะ ซวยสุดก็3ต้นนะครับ แต่มาตรฐานก็2ต้นก็จะผ่านได้แล้ว แต่พอตัดต้นไม้ปุ๊บพื้นที่ตอมันจะเหลือแค่นี้นะครับ เราก็เลยเดินผ่านได้ ตรงนี้ก็มีสิทธิ์เจอกระรอกอีก1ตัวนะครับ มันชอบวิ่งเพ่นพ่านแถวนี้แหละ ก็ยืนดูสักพักนะครับ รอบนี้น่าจะไม่มี ตรงนี้ก็เป็นจุดที่2ที่อาจจะมีหีบนะครับ เราก็ลงมาข้างล่างนี้ต่อ ก็มีสิทธิ์ที่จะเจอกระรอกตรงนี้อีก1ตัวนะครับ ก็ต้องยืนดูสักพักอะบางทีมันก็วิ่งไปวิ่งมาหลบเราไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ถ้าโชคดีก็ตี1ต้น โชคร้ายก็ตี2ต้นนะครับ ตีต้นนี้แล้วกัน โอเค นึกว่าพลังไม่พอ นี่ก็เป็นผมเดาว่าที่ตกปลาในอนาคตนะ มีปลาปิ้งตรงนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอกระรอกในนี้อีก1ตัวนะครับ มันชอบวิ่งไปวิ่งมาแถวนี้แหละ กินพลังซะหน่อย เดี๋ยวพามาดูของแปลกนะครับ ของที่ซ่อนอยู่ในฉากนี้ แท้แด พลังหมดแล้ว ไม่รู้ตัวอะไรนะครับ รูปปั้น นกฮูกหรือตัวอะไรก็ไม่รู้ ทำอะไรก็ไม่ได้นะ โอเคครับ แมปต้นสนก็มีเท่านี้นะครับ มีโอกาสเจอกระรอก 5 จุดนะ แล้วก็หีบ2จุดนะครับ ก็รอบนี้สรุปที่มาก็ เจอกระรอกตัวเดียวนะครับ ได้2หนังแล้วก็โชคดีได้ ลูกสน1อันนะครับ โอเคครับไว้ถ้าเดี๋ยวเจออะไรเด็ดๆจะเอามาลงเพิ่มเติมนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผม